เอาสวัสดีครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะผมก็ยังเชื่อมั่นเหมือนเดิมแหละไม่เคยเปลี่ยนแปลง อ่าไม่เคยเปลี่ยนแปลง ผมยืนอยู่จุดใดผมก็อยู่จุดนั้น นะครับเนาะ อ่า ผมอยู่จุดไหนก็อยู่จุดนั้นอยู่เหมือนเดิม ไม่เคยพ่อวอพี่เว่นะสำหรับตัวผม นะครับ อ่า ทำอะไรนะครับต้องให้ เอฟ ซี เขาเชื่อมั่นเชื่อใจเรา นะครับจะไปโกหกเขาอย่าพ่อวอเพ่เว่ อืมนะครับ อย่าไปโกหกตัวเอง พี่คิมมี่สวัสดีครับพี่ดวงแขพี่สามเค อืม เอฟ ซี อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้วยกันมานานหลายปี ทำไมยังเหนียวแน่นทำไมยังเข้ามาดูผมประจำประจำ นะครับเพราะเรา เชื่อมั่น เราพูดแต่ความจริงพูดตรงไปตรงมานะครับไม่เคยอ้อมค้อม แล้วนิสัยของผมผมบอกเลยนะครับไม่ชอบอวยใครหรอกพูดตรงไปตรงมาเป๊ะฟาดโลดนะไม่ได้โอนแม่ไม่ได้ครับ <laughs> เออนะผมไม่ได้สนนะ <laughs> อืม นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็น เอฟ ซี ของพ่อพระเอกแม่นางเอก นะครับ อ่าไม่ใช่ เอฟ ซี ผม นะครับ เขาไม่เคยปิดบังเขาไม่เคย อ่าอะไรเขาไม่เคยที่จะ อันนั้นนะ สำหรับพ่อพระเอกแม่นางเอกเขามีแต่อยากให้เราได้ อยากให้เราทำช่อง นะครับนี่แหละนิสัย เอ่อนิสัยของเขา เขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เหมือนคนบางคน นะครับ อ่าไม่เหมือนใครคนบางคน ไม่งั้นยูทูบเบอร์เป็นร้อยๆช่อง ทำไมถึงหลั่งไหลมานี่ เวลากินข้าวเขาก็ให้ถ่าย เขาแทบจะไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวนะที่จะเท่าที่ผมมองดู นะ อ่า เอฟ ซี ก็เหนียวแน่นนะ อ่ามียอดผู้ติดตามเอามาไม่กี่วันก็ถึงพันสามารถไลฟ์สดได้ แล้วก็สร้างรายได้ได้เงินได้ทอง อ่าบางคนก็อะไรไม่ได้ดังใจก็ออกมาด่ามาฟาดเขามันมันไม่ใช่ก็เป็นนะคุณต้องย้อนมอง กลับหลังหัน ก่อนคุณจะได้เนี่ยเป็นยังไง เขาให้อะไรเนี่ยเขาคิดค่าเปอร์เซ็นต์ไหมไม่คิด คุณมีแต่ได้กับได้ เมื่อไม่ได้ดังใจตัวเองทีนี้ออกมาด่ามาว่าเขามันไม่ใช่ครับผม นะเอาถ้าเป็นคุณล่ะ คนเรามันมีโกรธ มีเสียใจมีดีใจนั่นแหละ แต่บางครั้งเนาะทำไมเขาถึงเสียสละเวลามีค่าของเขาให้เราถ่ายให้เรามีรายได้ นะครับอืม นี่แหละครับนะ งานเลี้ยงมันก็ต้องมีวันเลิกลา นะครับอ่าก็เข้าใจ นะครับคนใดที่ออกไป นะครับออกไปแล้วมาด่าไปโทเขา มันก็ไม่ใช่หรอกครับแล้วคุณต้องคิด อ่า พอคุณจะมีรายได้ รายได้เท่าไหร่ครับ มหาศาลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บางเจ้าก็เท่าไหร่ สี่แสนห้าแสนแสนสองแสนก็มี จะไปหาที่ไหนได้ นะครับ จะไปหาที่ไหนได้ นะครับต้องย้อนกลับหลังหัน เอ่อย้อนย้อนย้อนมองกลับไป นะครับ อืม บางคนก็มีบ้านสองหลังสามหลังมีรถมีอะไรจากไม่มีอะไร นะครับนี่แหละครับ ต้องคิด คนเราน่ะมันปึกมันหนาก็มีครับ ปึกหนาก็มีครับมาไม่มีอะไรก็มี <coughs> นะครับ เออเพื่อๆไปหักหลังเขายิกบัดนี้ไปด่าไปว่าเขายิกบัดนี้แน่ แนวนั้นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมเป็นแบบนั้น มันก็เลยมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวนี่แหละ จักไผสิซื่อสัตย์จักไผสินั่นนี่แหละ นะครับ บางคนก็เงินนี่แหละครับเงินมันเป็นสิ่งล่อตาล่อใจเด้ แต่เงินได้ทองเนาะ หลังบ้านหลังไม้เอฟทรง เอฟ ซี อีกทีนี้ นั่นแหละ ก็เป็น เอฟ ซี เขาพ่อพระเอกแม่นางเอกเนาะ ได้นั่นได้นี่แล้วทีนี้ เป็นแบบนั้น นะครับ ต้องคิดในจุดนี้จะยังไงก็ผมก็ยังเชื่อมั่นเหมือนเดิมแหละนะ เชื่อมั่นเหมือนเดิม อืมผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมาบ่ว่าบ่หวานนะครับ <laughs> เออไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยนี่เหมือนเขาเด้ ฟาดหรือได้บริอดแม่ไม่ได้ครับผม <laughs> อ่าบางคนอาจจะไม่เข้าหูนะ อืมบางคนอาจจะ เหมือนพูดห้วนๆแบบนี้ นะครับ แต่มันสื่อออกมาด้วย ด้วยใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืม ว่ายหวานเนี่ยอาบยาพิษแล้วครับผม เออบางคนก็ตายย้อนคำหวานนี่นะครับนอนยาพิษแล้วบัดนี้ <laughs> เออ <coughs> นะครับ มันเป็นแบบนั้น พอบางคนโว้บ่หวาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออ <laughs> ผลสุดท้ายทีนี้ <laughs> น่าเป็นจะได้บัดนี้แน่นั่นแหละ นะฮะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับพี่น้อง เอฟ ซี คนทำดีคนดีเนาะ อะไรก็ต้องปกปักรักษาแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แต่ผมว่าคนชนะนี่นะ คนชนะส้นตีนอะไรครับไม่มีความสุข เออหน้าแร่หน้าดำหน้ากำเข้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องพ่อแม่พี่น้องทำไมเขาถึงหายทำไมเขาถึงหนีจาก เขาเอือมระอาแล้วครับ ยิ่งคนในหมู่บ้านที่นี่ ที่เคยเข้าข้างมันที่อยู่เคียงข้างมันนะทำไมถึงออกไป ก็คือซ้ำนี่แหละคนเราถึงแบบปึกคักเนาะให้บอกให้เบ้าหลายเนาะ คืดเอาแล้วสมองก็มีอยู่ กินเข่าได้ครับบ่ได้กินหญ้า คืดเอาละวะนะครับเนาะ อืมเป็นอย่างนี้เขายังออกไป แม่นละวะ คิดเอาเอาพ่อแม่เขาเด้บัดนี้เอาพี่น้องเขาเด้บัดนี้ ทำไมเขาถึงไม่เอา ทำไมถึงไม่สนใจทำไมถึงถอยออกห่าง ก็แค่นี้แหละคิดเอาสมองก็มีเนาะ โอ้เป็นจังซี่เนาะ มันก็สิบ่เป็นพอดำพอดีเด้เนาะ อันหมู่พวกมันนั่นน่ะที่เคยเคียงข้างมันนั่นน่ะ ที่เคยช่วยเหลือมันนั่นน่ะทำไมเขาคือขึ้นหนีออกไปเนาะ ไปเพิ่นก็ฟ้าวดิ้นตายไปอยู่เฮือนใหม่เพิ่นพู้นแหล้วครับ <laughs> เออ เพราะอยู่นี่มันอยู่ไม่ได้แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาสร้างคือกองขี่นี่ครับ อ่าด่าเขาว่าอยากปิ้นไปหาครับผม <laughs> อืมด่าก็บ่ปิ้นไปหาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาเบื่อเขาหน่าย <laughs> ก็อะไรทีนี้ <laughs> ก็เตรียมตัวไปอยู่บ้านใหม่แล้วครับเออนะ ไปเป็นสมาชิกอันหมู่บ้านใหม่โอ้ยเดี๋ยวไปทำความดีกับหมู่บ้านใหม่ ได้เงินหมื่นกว่าบาทก็ไปโฮมกฐินน้ำเขา <laughs> โอ้ยอยากอะไรรู้จักผู้นำผู้ยงผู้ใหญ่ได้บาทนี่เออนะนี่นะคะผู้ผู้ใหญ่บ้านนะคะก็จะมาร่วมงานของเราด้วยค่ะงานขึ้นบ้านใหม่ค่ะ <laughs> อ๋อเรือนหอของเราค่ะเออเรือนหอมึงอะละ <laughs> เงินก็ได้เงิน เอฟ ซี บัดนี้สร้างให้บัดนี้ <laughs> อ่าด้วยน้ำพักน้ำแดงนี่นี่โอ้โสตีนกูนี่อีสัตว์ <laughs> มึงไม่อายปากมึงเลยเนาะอีเวน อ่าอีสตีน